สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ครับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปรับชมพระ ส่องพระกันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นพระ พิมพ์เตารีดนะครับ ของหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ได้มาเมื่อตอนปีใหม่นะครับ ก็คือพ่อแฟนนะครับ หรือพ่อตานะครับ ท่านให้มานะครับ ก็คือเลี่ยม เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ ตอนแรกก็คือผมเห็นจากในพลาสติกอ่ะ ก็คือยังไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนละครับ แต่ดูแท้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าว่าเลี่ยมพลาสติกมายังไงนะครับ แล้วตอนนี้ผมแกะมาก็เลยเออ ก็เลยพอเห็นตำหนิอะไรต่างๆ ก็เลยจะรู้ ก็เลยรู้นะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็เลย มาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมไปด้วยกันนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดหลังตัวหนังสือนะครับ วัดเอี่ยมวรนุชนะครับ ปี สองห้าศูนย์หกครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สองห้าศูนย์หก ตำหนิก็คือ ที่ใช่ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆตัวเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับ ครับ วัดเอี่ยมวรนุชนะครับ ปี สองห้าศูนย์หก นะครับ นี่ครับ เก่าแท้ดูง่ายนะครับ ก็มา ประวัติกันก่อนนะครับ คือรุ่นเนี้ย เล่นหาสากลนะครับ เล่นหาสากลนะครับ แต่ราคาก็คืออาจจะไม่เท่าปี ศูนย์ห้าอะไรนะครับ เพราะก็เหมือนแบบก็เล่นตามรุ่นมานะครับ ก็คือ ปีเก้าเจ็ดเนาะ ปีเก้าเจ็ดแพง แล้วก็มา ลดลดลงมาจนมาถึงศูนย์ห้านะครับ รุ่นนี้เป็นปีศูนย์หกนะครับ แต่ก็ใช้แทน หลังตัวหนังสือปีศูนย์ห้า ได้ที่หลายๆหมื่นนะครับ ได้สนิทใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ มีประวัติการสร้างและพิธีกรรมปลุกเสก เข้มขลังไม่แพ้รุ่นอื่นนะครับ น่าใช้น่าบูชานะครับ ก็คือสมัย ปี สองห้าศูนย์หก นะครับ สมัยที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ได้รับนิมนต์ ให้ขึ้นมาช่วยทางวัดปราสาทนะครับ บุญญาวาสที่สามเสนนะครับ ที่ถูกไฟไหม้นะครับ ในครั้งนั้นนะครับ หลวงปู่ทิมได้ไปจำวัดที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับ และทางวัดเอี่ยมวรนุชได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อเป็นที่ระลึก และเพื่อหาทุนมาบูรณะวัดเช่นกันนะครับ โดยในการจัดสร้างก็ได้ใช้พิมพ์พระหลวงปู่ทวด ของวัดช้างให้มาเป็นแม่แบบ พิมพ์พระนะครับ ซึ่งสร้างด้วยกันหลายแบบ สำหรับพระชุดหลวงปู่ทวดที่วัดเอี่ยมวรนุชสร้างนะ มีทั้งพระบูชานะครับ พระหล่อโบราณและ พระปั๊มหลังตัวหนังสือนะครับ เหรียญปั๊มรูปไข่ เหรียญปั๊มเสมานะครับ เป็นต้นนะครับผม พระหลวงปู่ทวดเนี่ยหลังหนังสือวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ ปี เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างเมื่อปีสองห้าศูนย์หกนะครับอาจารย์ทิมวัดช้างให้เป็นผู้ปลุกเสกเช่นกันนะครับ ปลุกเสกพร้อมกับพระกิ่งอุบาเก่งนะครับวัดเอี่ยมวรนุชที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้เข้าพิธีเดียวกันและได้ปลุกเสกที่วัดปราสาทอีกด้วยนะครับผม ก็คือ วิธีเสกดีนะครับ โดยที่อาจารย์ทีมวัดช้างให้เป็นประธานพิธีปลุกเสกและมีพระเกจิร่วมปลุกเสกอีกมากมายนะครับ เป็นพิธีปลุกเสกที่ใหญ่มากนะครับ ก็คือพระดีพิธีก็ดีนะครับอาจารย์ทีมตอนท่านมาทำธุระที่กทมในสมัยนั้น ท่านจะมาพักที่วัดนี้เป็นเป็นประจำนะครับ แม้แต่ตอนที่ท่านมรณภาพนะครับ รู้สึก ท่านจะมรณภาพที่โรงพยาบาลกลางนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้นะครับสมัยก่อนแต่ผมเคย ทำงานอยู่แถวฝั่งธนนะครับแล้วผมกับแฟนใช้ประกันสังคมของ โรงพยาบาลกลางนะครับก็เลยเหมือนเห็นรูปนะครับ พอมาศึกษาประวัติก็เออท่านท่านเสียที่โรงพยาบาลกลางนะครับฝั่ง ฝั่งฝั่งนู้นนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องเราต่อนะครับนอกเรื่องไปหน่อยนะครับ แม้แต่ตอนท่านมรณภาพนะครับร่างกายของท่านยังนำมาตั้งที่วัดเอี่ยมวรนุชก่อนนำกลับวัดช้างให้นะครับ อีกทั้งท่านยังสั่งเขียนไว้ในพินัยกรรมวัดช้างให้นะครับให้นำพระหลวงปู่ทวดที่ท่านสร้างมา มอบให้วัดเอี่ยมวรนุชอีกด้วยนะครับ เอานี้มาพิธีพิธีเสกนะครับพระหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดเอี่ยมนะครับ มีพิธีมีพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืนนะครับเมื่อวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนสองห้าศูนย์หกแล้วนะครับ และในวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าศูนย์หกเวลาห้าโมงเย็นนะครับอาราธนาพระคณาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูปร่วมพิธีพุทธาภิเษก พระเกจิอาจารย์ที่เรืองเวทด้านคาถาอาคมมาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ อาทิเช่นนะครับเช่นนะครับผม อาจารย์ทีมวัดช้างให้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับหลวงปู่โต๊ะ ประดู่ชิมพีนะครับขาดไม่ได้นะครับ ที่พระหลัง ปีสองพันห้าร้อยลงมานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับสายเหนียวหลวงพ่อกลวยวัดโคสีตารามนะครับอันนี้ก็ เก่งนะครับ วิชาท่านแรงนะครับหลวงปู่ดูวัดสาแกครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกครับ หลวงพ่อจงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับหลวงปู่เขียววัดหลงบนนะครับอาจารย์นำวัดดอนศาลา พ่อเต๋คงทองนะครับวัดสามงามนะครับหลวงพ่อแพรพิกุลทองนะครับหลวงพ่อเส่ง วัดกัลยาณมิตรนะครับเป็นต้นนะครับ ก็คือนับได้ว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดที่ผ่านการปลุกเสกอย่างยอดเยี่ยมเข้มขลังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ประวัติการสร้างชัดเจนนะครับและวงการนิยมเป็นมาตรฐานสากลนะครับผม เดี๋ยวเรา มาส่องกันเลยนะครับ มาลงกล้องส่องกันครับ ก็คืออย่างอย่างที่กล่าวไปนะครับ ว่าที่แรกเลี่ยมเก่ามานะครับ ผมก็ แค่ดูแค่แท้นะครับ แต่ไม่ไม่เห็นตำนงตำหนิอะไรยังไม่เห็นชัดนะครับ แต่พอแกะมาก็เลย รู้ที่รู้ทางก็เบอร์เลยพาเพื่อนๆพี่นะครับ ชมมาส่องด้วยกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ธรรมชาติผิวนะครับ ความคมนะครับ นี่นะครับ สวยงามดีครับเนาะ นี่ครับขอบตัด นี่นะครับ หลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดขอบตัดยังเก่านะครับ นี่ครับ เส้นเสี้ยนอยู่ตรงใต้ฐานนะครับ นี่ครับ ก็ปี ศูนย์หก นะครับ มีความเก่าพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบเกือบห้าสิบปีนะครับ หกห้า ปีนี้ หกห้า นะครับ ศูนย์หก ก็ประมาณ สี่สิบเก้า ปีนะครับ นี่ครับ นี่ พิมพ์ใช่ เนื้อหาใช่ ความเก่าก็ต้องใช่ด้วยนะครับ ทำให้ดูง่ายครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใต้ฐานนี่ครับ นี่ครับ คล้ายๆตัวเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับ วัดเอี่ยมวรนุชนะครับ นี่ครับ ปี ศูนย์หก นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ก็ นี่ครับ รับชมได้กันนะครับ นี่ครับ ก็ ขอฝากนิดนึงนะครับ พระที่ผมลงนะครับ ที่ผมลงทุกองค์นะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆมีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆมีนะครับ แอดไลน์นะครับ ถ้าจะมาขายผมอะผมยินดีนะครับ แอดไลน์มา มาขายผมได้นะครับ แต่ครับขอ ขอให้ดูตำหนิดูแบบ ดูให้เหมือนที่ผมบอกให้ดูอะครับ เหมือนแบบดูให้เหมือนแบบที่ผมมีนะครับ มา มาขายกันได้นะครับ ไม่มีผมรับซื้อนะครับ เพราะผมก็เก็บบ้างนะครับ เก็บบ้างปล่อยบ้างปล่อยเช่าบ้างอะไรนี้ก็คือปกตินะครับก็ รับซื้อรับ รับเช่านะครับรับซื้อปล่อยเช่าก็ปกตินะครับของคนเล่นพระนะครับ รับเช่านะครับก็ดูตำหนิดูธรรมชาติที่ผมพยายามจะให้ดูนะครับไม่ใช่ทักมาแล้วแบบพระ พี่อยากปล่อยอะไรเงี้ยโหแต่แบบ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่แบบสภาพแบบคนละอย่างนะผมไม่อยากจะให้ดูภาพนะครับ คือแบบโอ้โหแบบเก๊สนามอะครับเนาะเก๊สนามอะมัน มันไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือจะมาขายเออถ้ามาถามผมไม่ว่านะครับแต่จะมาขายแบบเก๊สนามอะ ผมว่ามันเสียเวลาทั้งคู่นะครับ นะ เสียเวลาทั้งเพื่อนๆพี่ๆด้วยแล้วก็เสียเวลาทั้งผมด้วยนะครับ เออแต่ถ้ามาถามกันไม่ว่ากันนะครับเออแท้เก๋แต่ถ้าแบบจะมาขายแล้วแบบโอ้โห เอาพระแบบ เออให้เหมือนแบบที่ผมเอามาให้ชมอะไรเงี้ยเออมีนั่นมีนี่เหมือนกันเออเหมือนกันเลยพี่ขายอะไรเงี้ยผม ผมยินดีนะครับผมยินดีรับ ยินดีรับเช่านะครับ พูดจาคุยอะไรก็คือรับเช่าได้นะครับ แต่แบบขอให้เหมือนที่ผม ที่ผมเอามาให้ชมนะครับ ขอให้เหมือนนะครับไม่ใช่แบบโอ้โห มาแบบคนละเรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ